โอ้เลโก้ เลโก้เลโก้โอ้โห โอ้โห เลโก้ ไปโลดให้มันแล่นให้มันเมยก่อน มันไม่มีถนนให้มันไปเลย เดี๋ยวมันเมยมันก็กลับมา สวัสดีค่ะยินดีเข้าสู่ช่อง แม่ดาแฟมิลี่นะคะ สวัสดียาม เย็นนะคะ
ทำงานนะเอาจริงๆอะ
สวัสดียามเย็นนะคะ
เวลานะรู้ว่าจะเลิก
วันนี้ก็มีงานลำนะคะ มินน้อยมาแล้ว มินน้อยเลิกเรียนแล้ว ทีมช่างนะคะ ก่อกวนการช่างนะคะ ก็ยังทำงานนะคะ คึกคักกันนะคะ
ปรับเป็นเบอร์สอง
ยังทำงานคึกคักกันอยู่นะคะ
ต้องรู้
ทำงานกันอย่างคึกคักนะคะ
ไงล่ะโอ้ยเมื่อกี้
ไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ย
ดอกสองก็ยังไม่รู้
นี่สอง เอาเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมพี่
เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนเดิม
โอ้ยโอ้ยมันต้อง ดูไม่ช่วยจับดูเป็นหักอีกเลย
ยาแบบนี้เบิ้งกันนะ
ต้องถ่ายเฉียง
ถ่ายเสียงเอา
มันแสงสะท้อน
ย้อนแสง
ถ่ายเฉียงถ่ายเฉียงก็สวย
นี่ตลอดทั้งวันนะ8-9 ชั่วโมง จับเนี่ยมานี่
เบิ้งกันนะ
มีแต่ให้
กินขึ้นมาบอกว่า2 นาที งูกี่นับเหรอ
ยิงให้มัน
เรื่องน้ำมันอาบน้ำหมามันอยากอาบน้
ตั้งใจเลยสิ เอ้าไง
อืม
เอามาทำไมแท่นน่ะ วัดที่ล่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ได้ลงหรอก
จะไปลงกูละ
จบคลิปนี้เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สดอยู่ ไม่เสร็จไม่ลงใช่ไหมเมื่อกี้พูดเองนะ เอานั่งแล้วปวดขา
แผ่นแหมแผ่นแหมมันแล้วเหรอแม่แม่ วัดมาสิ ยาวอะไรนั่นน่ะ ไม่ เดี๋ยวจะคืบกัน
นี่คนตัดแผ่น
เริ่มสวยแล้วนะคะ เริ่มสวยแล้วโอ้ยออกดอก กำลังงามเลยทีเดียว อ้าวผึ้งน้อย ค่ำมืดแล้วยังไม่กลับบ้านเลยจ้าผึ้งน้อย เดี๋ยวจะหลงทางกลับบ้านนะ เดี๋ยวจะหลงทางกลับบ้านนะผึ้งน้อยนะ ค่ำมืดแล้ว
ผมนี่เป็นคนส่งให้วันนั้นน่ะ
เดี๋ยวเปิดน้ำใส่ ต้นโม่ก่อนนะคะแล้วค่อยมาเปิดใส่นี่นะคะ เดี๋ยวเราขยับใส่ยางไปอีกหน่อยนึงนะคะ เราจะลดวันเว้นวันนะคะ
ทำให้มันช้าๆหน่อยนะ แล้วหัดดูแล้วทำเอง
ค่ะเดี๋ยวเปิดน้ำใส่ต้นโม่อยู่นะคะ เริ่มปิดประตูแล้วนะคะ ว้าว สวยจังเลยนะคะ เสร็จแล้วบ่คะ เสร็จแล้วบ่
จ้ายังสองสามดอกนี่แหละ
โอ้ เก่งเก่งเก่ง ขอบคุณขอบคุณ
ซุมนั้นว่าสิเมื่อก่อนซุมนั้นนะ
ค่ะ
ไอ้เสือท่าเมื่อพอว่าไอ้นิดมันสิบ่มีหมู่ผู้นั้นสิไปหน้า
ค่ะ
โหเพิ่นสิเอาซาเล้งมาแล้วก็เอาเลยไปนอนหน้าเลย
อ๋อไปนอนหน้าเนาะ เหลือแค่นี้เนาะ
เลยไปหัน
ค่ะ
มันไปเอาผ้าอยู่หั่นมัน
จ้าเห็นอยู่เห็นไปหาผ้าอยู่
มันไปงานศพ
เดี๋ยวแม่ดาจะ ต่อสายสปริงเกอร์นะคะ ใส่หญ้าแล้วก็ต้นไม้นะคะเพราะว่า ทางโน้นแม่ดาใส่มาแล้วนะคะจะต่อสายยางสายนี้นะคะก็เลย มันสายยางเท่ากันนะคะ ใส่ได้แล้ว ไป ทีนี้เราก็ไปเปิดน้ำนะคะ เปิดน้ำใส่เป็นจุดเป็นจุดนะคะตั้งอีกจุดนี้จุดหนึ่งนะคะแล้วก็ไปตั้งอีกตรงนู้นจุดหนึ่งนะคะ หญ้าก็จะได้งามเนาะท้องฟ้ายามแลงนะคะ ก่อนจะเปิดทางนี้นะคะแม่ดาก็ไปปิดทางนู้นก่อนนะคะหลังร้านกาแฟนะคะ แม่ดาเปิดใส่ต้นโม่ไว้รอบๆทางนู้นนะคะ โอ้ทีมประดับดอกไม้นะคะ น้ำทางนี้นะคะที่แม่ดาเปิดใส่ต้นโม่นะคะ ปิดทางนี้นะคะ ก็จะไปเปิดทางนู้นนี่นะคะจะเสร็จแล้วแม่ดาก็เปิดน้ำทางนี้ก่อนนะคะ
ขายของอยู่ ขายของอยู่ห่วย
ขายของอยู่ที่
สีฟ้า
สีฟ้าสีเขียว
เออมันขาวเลยฟ้ากับขาวมันคือกันเลยไม่ฟ้ากันเลยเนาะกับฟอน
อยู่ห้องอีหยังอีก
โอ้มันจะถูกน้ำนะคะ
อยู่ห้องผมรักนางเองคือ
อ๋อ แพทดาดวงบัส
อุ้ยโอ้
ค่อย อะไรคะไม่ได้เลยวันนี้ต้องหาทางมาปู่เด้อ
ย สาธุสาธุ
ประเทศชาติเจ้าค่อยว่าที่ทำเบิ่งว่าที่จะถือว่า
สำเร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะย้ายไปเป็นระยะระยะเป็นจุดนะคะ สวัสดีค่ะ